ในตาสระเออ น้องงามตาครับพี่น้องนี่ คืนนี้แสดงให้พี่น้องได้ชมในท้องเรื่องรักต้องเลือก
นั่งใจปั่นป่วน โอ้ นวลปราง ฉันมีแต่ทางคนทุกข์ เหมือนกรรมสัตว์ขาดสุข มีแต่ความทุกข์สะเทือน
นวลเอ๋ย นวลจันทร์ต้องนั่งไหวหวั่นผวา เห็นแม่มีแต่น้ำตา ภายในอุราลอยเลือน
นึกถึงพันเพชรผู้เป็นผัว มาถูกคนชั่วตำช้าง ชาวเชียงของ มันเข็นฆ่า ไม่หลั่งน้ำตาหน้าเปื้อน นึกถึงอดีต คิดคำนึง มันยังฝังตรึงใจตรึง
แม่จ๋า แม่ แม่ตั้งสติก่อนสิจ๊ะ แม่จ๋า แม่อย่าคิดมากเลยนะจ๊ะ แม่ร้องไห้อีกแล้วนะ ตั้งแต่นวลจันทร์จำความได้
นวลจันทร์
ตั้งแต่นวลจันทร์เกิดมา นวลจันทร์ไม่เคยเห็นแม่ได้ยิ้มเต็มหน้าเลยสักครั้ง แม่มีเรื่องอะไรที่แม่ไม่สบายใจหรือเปล่าจ๊ะ
นวลจันทร์
จ๋าแม่
สักวันหนึ่งลูกจะรู้ ว่าอดีตที่มันฝังอยู่ในใจของแม่ไม่มีวันที่จะลืมเลือน เมื่อแม่เห็นหน้าลูก แม่ก็อดจะนึกถึงพ่อพันเพชรไม่ได้ ก็คงมีแต่เพียงดาบเล่มนี้ ที่เหลือเอาไว้ เป็นตัวแทนของพ่อพันเพชรของลูก
โถแม่จ๋า
และสักวันลูกจะรู้
รางวัลหน้าเวทีก่อนครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งครับรางวัลหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
เรา ชื่อนวลอะไรล่ะ
หนูเหรอจ๊ะแม่ นวลละอองจ้ะแม่จ๋า
ดวงแก้วนะครับดวงแก้วด้วยนะครับขอบคุณ
นวลละออง เดี๋ยวรอแม่เดี๋ยวนะลูกนะ
จ้ะแม่จ๋า
คุณต่อยมาจากเพชรบุรีด้วยครับพี่น้องชาวเขาย้อยด้วยนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงนี้
โทษนะคะ
ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับไม่ผิดกฎหมาย
ขอบคุณค่ะ
ใครจะลอกเลียนแบบนะก็เชิญเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณน้องพลอยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่อิ๋วนะคะ
พี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านครับใครดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจกับทีมงานศรรามน้ำเพชรคืนนี้แสดงอยู่ที่วัดจุฬามณีครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีวัดสิงห์ทองนะครับ
ค่ะ
พี่น้องที่ติดตามชมไลฟ์สดอยู่นะครับ
ขอบคุณนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ต่อยนะคะ
นวลละออง
ขอบคุณค่ะ
น้องงามน้องงามตอนนี้น้องงามตาครับ ไปหากินแถวจันทบุรีนานๆดวงแก้วนะครับ ยังไม่เจอแหบอยู่ไหนมาหาป้าต่อยด้วยคุณแหบ คุณแหบแกเรียก
ขอบคุณมากนะคะน้องน้องนกนะคะ
เออ
แหบมาหาป้าต่อยด้วย
ค่ะ ค่ะขอกราบขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะมาลัยทุกๆพวงนะคะ ไม่มีอะไรจะตอบแทนให้ดวงแก้วมาเท่าไหร่ขอให้ย้อนกลับไปอีกเป็นร้อยๆเท่าเลยค่ะ นี่เลย นวลจันทร์
จ้าแม่
จำไว้นะลูก นวลจันทร์คือทุกสิ่งทุกอย่าง คือแก้วตาและก็ดวงใจของแม่
จ้า
ชีวิตของแม่ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพื่อลูกเท่านั้น จำไว้นะลูก ถ้าเจอคนที่เกิดในเชียงของ ไม่ว่ามันจะเป็นไอ้อีตนใด พยายาม หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงให้ไกล เราเป็นเฉลย เราเน่ะ ถึงแม้จะเป็นเฉลย แต่เราก็มีศักดิ์ศรีนะลูกนะ
จ้าแม่
นวลละอองด้วย
จ้ะแม่
เดี๋ยวถ้าอย่างงั้นนวลจันทร์อยู่บ้านเดี๋ยวแม่จะไปเก็บผักไปเก็บผักแล้วก็หักฟืนแล้วแม่จะรีบกลับนะลูกนะ
เออ หยุดเลยจ้ะแม่
ใช่จ้ะ
โถแม่จ๋าแม่แม่ก็ยังไม่ค่อยสบายอยู่นะจ๊ะ
ทำไมลูก
ใช่จ้ะแม่
แม่จะออกไปทำไมล่ะ
โอ้ยก็อีกแค่ โอ้ยลมมันพัดมาลมหนาวอากาศเปลี่ยนแปลง จามบ้างไอบ้างนิดหน่อย มันก็เป็นภาษาของคนแก่มันไม่ได้เป็นอะไรมากมายลูก
โถแม่จ๋าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะนวลจากพี่นวลละออเนี่ย
จ้ะ
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปเก็บผักตักน้ำแทนแม่เองนะจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่
ไม่ได้ไม่ได้หรอกลูก
ทำไมล่ะจ๊ะแม่
อย่าลืมนะนวลจันทร์เดี๋ยวนี้นวลจันทร์น่ะเป็นสาวแล้วเองก็เป็นสาวแล้ว
ใช่สิแม่
จะเที่ยวไปเก็บผัก แล้วก็ไปตัดฟืนเดี๋ยวไปเจอไอ้พวกเชียงของมันมาลวนลามทำลายทำไม่ดีไม่ร้ายกับลูกแม่ทนไม่ได้นะลูก
ไม่หรอกจ้ะแม่นวลจันทร์โตแล้วนะจ๊ะนวลจันทร์เนี่ยจะดูแลตัวเองดีที่สุดเลยนะจ๊ะแม่ให้นวลจันทร์ไปเถอะนะ
ถ้าจะทำเพื่อกตัญญูแม่
จ้ะ
ก็ได้ แต่สัญญาณนะลูก ต้องรีบไปแล้วก็ระวังตัวเองดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็รีบกลับมาก่อนตะวันตกดินนะลูกนะ
ได้เลยจ้ะ
อย่าบอกนะแล้วก็อย่าพาน้องเนี่ยไปแวะเที่ยวเพลินล่ะ
อุ้ยแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยจ้ะเดี๋ยวฉันจะดูแลน้องเอง
แม่เข้าไปพักหน่อยนะจ๊ะนวลจันทร์จะรีบกลับมานะ
จำไว้นะพวกเชียงของ อย่าเข้าใกล้มันเด็ดขาด
จ้ะแม่
แม่เป็นห่วงนะลูกนะ
จ้ะ
เดี๋ยวรีบกลับจ้ะแม่จ๋า
ไปแล้วรีบกลับ
เจ้านวลจันทร์
เดี๋ยวแม่จะหุงข้าวไว้คอยลูก
นั้นตั้งใจ เอ้ยตั้งใจ เอาไว้วาง จะออกไปหา ขอปัง เพื่อไปขาย
และแล้วนวลจันทร์ก็ขออนุญาตจากผู้เป็นแม่นวลปรางออกไปเที่ยว